ข่าวที่ทุกคนสนใจในช่วงเนี้ยครับก็คงจะหนีไม่พ้น คนที่คุณก็รู้ว่าใครว่าเขาจะกลับมาไหมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ หรือนะครับจะเป็นในบางประเทศที่ได้นายกคนใหม่แล้วนะครับ เอ้ย อันนี้ก็ยังไม่ใช่ครับ หรือจะเป็น Nano Banana ครับ เอ ไอ จากตัวของ Google เอ้ย ถูกแล้วนะครับ คลิปเนี้ยครับแอดจะมาแชร์เนาะว่าเฮ้ยที่เราเห็นกันเนี่ย Nano เอ ไอ ใช่ไหมนะครับ ที่เป็น เอ ไอ ตัวใหม่ที่หลายๆคนฮิตใช้กันครับในการเอารูป สอง รูปเนี่ยแล้วมาสามารถ merge หรือการรวมร่างกันได้ใช่ไหมอย่างเช่นเอารูปของคนกับรูปของสินค้าเนี่ยมารวมร่างกันนะครับ ให้คนเนี่ยสามารถถือโปรโมทสินค้าได้ แล้วแบบภาพมันเนียนมากๆนะครับ ถามว่าเขาทำกันยังไงเนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแชร์กัน อันดับแรกครับต้องบอกก่อนว่าการใช้โมเดลนะครับ Nano Banana นะนะครับ เอ ไอ ในการสร้างรูปภาพเนี่ยเข้าได้ สอง อย่างนะก็คือตัวของ Gemini ตามลิงก์นี้เลยครับ ทุกท่านก็สามารถใช้กันได้ฟรี รวมถึงอันที่ สอง ก็คือตัวของ Google เอ ไอ Studio นะครับ เอ ไอ ของตัวของ Google หรือ Gemini เหมือนกันแหละนะครับ แต่ก็จะสามารถปรับ custom ได้มากกว่าเดิมเนาะ ซึ่งแอดเนี่ยก็เคยแชร์วิธีการใช้งานเนาะนะครับ พาไปทำเนี่ยนะครับ เบื้องต้นในคลิปก่อนแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกไปดูย้อนหลังได้นะนะครับ เรื่องที่ตัวแรกก่อนนะครับ ตัวของ Gemini เนาะ เข้ามาแล้วเฮ้ย ไอตัว Nano Banana อยู่ตรงไหนล่ะนะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะตัวของ Gemini เนาะนะครับ มันจะมีขึ้นตรงนี้เห็นไหม ไม่นะครับ ลองแก้ไขรูปภาพด้วย Nano Banana ดูสินะครับ โมเดลรูปภาพที่ดีที่สุดของเรานะครับ ถ้าเราสมมติผมลองกดลองแก้ไขรูปภาพนะ จะเห็นได้ว่าครับมันทำการนะนะครับ มันจะไปกดนะครับ เลือกประเภทของคำตอบเนี่ยให้เป็นแบบรูปภาพอ่าซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีอยู่แล้วเนาะมันคือการกระโดดรูปแบบใช่ไหมครับว่าเฮ้ยคำตอบเนี่ยจะเป็นแบบแบบแนวไหนใช่ไหมครับ ถ้าเป็น Deep Research ก็คืออ่าเน้นเรื่องของงานวิจัยเนาะนะครับ คิดให้มันมากขึ้น Canvas ก็เป็นพวกของสไลด์ใช่ไหมแต่รูปภาพก่อนนั้นเนี่ยมันก็มีแหละนะครับในการเจนรูปภาพแต่เห็นไหมครับ มีตัวของกล้วยนะหรือ banana นั่นเอง ซึ่งเขาจะบอกว่ามีการใช้โมเดลใหม่นะครับ คือตัวของ Nano Banana นะก็ถามว่าเฮ้ยเราจะสร้างรูปเนี่ยนะครับ อย่างที่เราเห็นในเน็ตกันยังไงเนาะนะครับ วิธีการเนี่ยก็คือให้เรากดเพิ่มไฟล์ตรงนี้ แล้วก็เลือกอัปโหลดไฟล์นะครับอันนี้สมมติผมจะลองไปเลือกนะครับ ไฟล์ของคนกับสินค้าแล้วกันนะนะครับ ลองมาให้เขาถือนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกัน สมมติรูปแรกคือรูปผมแล้วกันนะ กดเลือกไป แบบนี้ กดติดต่อมาครับอัปโหลดไฟล์นะ อันนี้คือข้อดีของโมเดลนี้นะ ก็คือเราสามารถครับเลือกไฟล์เนี่ยได้มากกว่า หนึ่ง ไฟล์ในการแนบถาม prompt เพราะก่อนหน้านี้ครับ เอ ไอ หลายตัวนะไม่สามารถแนบไฟล์ได้มากกว่า หนึ่ง ไฟล์นะครับ ก็เป็นข้อพิเศษของตัว Nano นี่แหละที่ทำให้คนเขาเนี่ยสนใจกันนะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่ง prompt เลยครับว่าอยากจะสร้างอะไร ซึ่งผมแนะนำนะครับให้เราบอกน้องเขานะว่าเนี่ยคือรูปที่หนึ่งนะ นี่คือรูปที่สองนะ แล้วคุณต้องการจะมาทำอะไรกันนะครับ ผมก็เขียนว่าเฮ้ยสร้างรูปภาพ ที่คนนะครับ รูปที่หนึ่งเห็นไหม แนะนำว่าให้เขียนอ้างอิงถึง วัตถุนั้นนะครับ อย่างเช่นคน อย่างเช่นสินค้าใช่ไหมนะครับ จากรูปที่ไหนนะครับ รูปแรกคือรูปหนึ่งรูปสองคือรูปสองเนาะ ถือคุกกี้นะครับ รูปที่สองคือคุกกี้นะ จากรูปที่สอง แบบนี้ นะครับ จากนั้นก็ลองกดส่งไปเลย เห็นไหมครับว่านะครับ มันก็สามารถสร้างรูปได้นะนะครับ ถ้าลองดูดีๆนะ รูปแรกของผมเนี่ย หน้าตาดูกวนๆนะครับ รูปเนี่ยจะไม่เห็นมือผมเลยไหม ใช่ไหมครับ แต่นะครับ ดูรูปที่ เอ ไอ สร้างกัน เป็นไง สามารถงอกนะครับ แขนผมเนี่ย แล้วก็งอกมือผมเนาะนะครับ มาถือนะครับ ตัวคุกกี้เนาะที่ผมแนบนะครับ ไปจากไฟล์ที่สองได้ไม่เช่นเดียวกัน ซึ่งถ้าลองดูดีเนี่ย เรื่องของสีผิวนะครับ รูปมือเนี่ยนะครับ ผมว่าค่อนข้างจะเนียนมากเลยนะ ใช่ไหมเออ แล้วก็วิธีการทำแขนเนี่ยค่อนข้างจะเนียน แต่ถ้าข้อสังเกตนะก็คืออย่างนี้ไหม โคมไฟนะครับ มีเบี้ยวๆนิดนึงนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ทุกคนก็สามารถลองไปเล่นได้นะนะครับ ในการแนบไฟล์นะครับ แล้วก็ลองให้น้องเขาเนี่ยสร้างนะครับ รูปภาพลองกันดู อีกตัวหนึ่งครับที่คุณทุกคนสามารถสร้างนะครับ ตัวของรูปภาพนะ จากโมเดล Nano Banana ได้เนี่ย ก็คือตัวของใน Google เอ ไอ Studio นะครับ ก็เข้ามาในหน้าแชทนะครับ แบบนี้เนาะนะครับ จากนั้นครับ ตรงพารามิเตอร์ด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่ ค่า default เนี่ยมันจะเป็น Gemini สองจุดห้า Pro ใช่ไหมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ก็จะมีตัวใหม่ มากกว่าเดิมก็คือตัวของ Nano Banana นี่ไม่เลือกแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการใช้โมเดล Gemini สองจุดห้า แหละ แต่เป็นตัวของ Flash นะครับก็จะสามารถ gen ได้เร็วขึ้นนะ กดคลิกไป มันก็จะมีพารามิเตอร์นะที่เราสามารถเซตได้ที่นิดหน่อยๆนะ อย่างเช่น temperature นะครับ temperature เนี่ยก็คือ ค่าความคิดสร้างสรรค์นะว่าเฮ้ยคำตอบที่น้องเขาจะให้เราเนี่ยสร้างสรรค์มากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้าค่านะครับมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเนี่ยก็คือจะเน้นงานแบบครีเอทีฟเลยนะครับ แต่ถ้าค่าน้อยกว่าหนึ่งแบบนี้ เช่น ศูนย์จุดสี่ห้า เนี่ยก็จะเน้นงานด้าน logic เป็นต้นนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่า เราอยากให้รูปภาพเราเนี่ยนะครับ เน้นครีเอทีฟหรือเน้นแบบ logic นะครับ ซึ่งส่วนมากก็ควรเป็นครีเอทีฟเนาะ ผมก็จะใส่ให้มันเต็ม max เลยนะ ก็คือเลขหนึ่งนะครับ อ่ะส่วนต่างๆนี้ก็คือเป็นค่าเซตพารามิเตอร์ตัวอื่นนะนะครับ ใครเคยลองเล่นเนี่ยก็สามารถเซตได้เหมือนกันอ่ะ ส่วนวิธีการสร้างรูปภาพก็เหมือนกับใน Gemini Portal เลยนะ ก็คือเราก็มาบวกเพิ่มไฟล์ไปนะครับ อ่ะแล้วก็แนบไฟล์เหมือนเดิม อย่างนี้ผมก็แนบไฟล์มาสองไฟล์เนาะนะครับ ข้อดีของการนะครับมาสร้างรูปภาพนะนะครับ ผ่านตัวของ เอ ไอ Studio เนี่ยก็คือมันจะสามารถคำนวณจำนวนโทเค็นได้ด้วยเนาะว่าที่เราใช้กันไปเนี่ยนะครับ ใช้กี่โทเค็นไปนั่นเองนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ prompt เหมือนเดิมเลยครับ สมกด run ดู อ่ะเสร็จแล้วนะครับ ก็เห็นได้ว่าสร้างได้เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้นี้ผมยกด้านขวาใช่ไหมอันนี้มาเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนยกด้านซ้ายนะครับของผู้ท่านนะนะครับ ก็แต่ก็เห็นได้ว่าภาพเนี่ยนะครับ มันก็จะดูเนียนมากกว่านะ ถ้าทำผมผมนะทำในเนี้ยเนียนกว่าในตัวของ Gemini นะนะครับไอ้ตรงภาพนี้ก็จะมีระยะพิกเซลนะที่กว้างมากขึ้นเห็นไหมนะครับ เห็นตัว รั้วใช่ไหมนะครับ เพิ่มมากขึ้น